ประวัติและผลการปฏิบัติงานของกำนันที่เสนอชื่อให้รับรางวัลกำนันยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายประวิทย์โมธรรม กำนันตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นเป็นชุมชนตัวอย่าง สืบสานประเพณี ประชาชนอยู่ดีกินดี สามัคคีพัฒนา เป้าหมายในการปฏิบัติงาน พัฒนาหมู่บ้าน ตำบลอยู่ดีมีสุข ภายใต้วิถีพอเพียง ประวัติส่วนตัว นายประวิทย์โมธรรม เกิดเมื่อวันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หก หมู่ที่ เก้า ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม การศึกษาจบมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกำนันตำบลสามผง ประวัติการทำงาน นายประวิทย์โมธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ เก้า ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งกำนันตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม จนถึงปัจจุบัน
ผลการปฏิบัติงาน ประกอบไปด้วย หนึ่ง คุณลักษณะเฉพาะของบุคคล สอง การบริหารจัดการของกำนัน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาตำบล สาม ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและกรมการปกครอง สี่ ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัด อำเภอ ห้า ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน และ หก ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษอื่นๆ
ด้านที่หนึ่ง คุณลักษณะเฉพาะของบุคคล หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านบุคลิกลักษณะ หนึ่งจุดสอง ด้านการส่งเสริมความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ การบริหารจัดการความขัดแย้งภายในพื้นที่ หนึ่งจุดสาม ด้านประวัติการถูกลงโทษตามมาตรการควบคุม และการกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ด้านบุคลิกลักษณะ นายประวิทย์โมธรรม มีความประพฤติตนที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่และประชาชน มีภาวะผู้นำ มีทักษะความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ กฎระเบียบทางราชการ และมีระเบียบแบบแผนในการทำงาน มีวิสัยทัศน์ที่ส่งเสริมการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ ด้านการส่งเสริมความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ การบริหารจัดการความขัดแย้งในพื้นที่ มีการบริหารจัดการความขัดแย้งในพื้นที่ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม โดยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่สาธารณะ ด้านประวัติการถูกลงโทษตามมาตรการควบคุมและกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นผู้ไม่มีประวัติการถูกลงโทษตามมาตรการควบคุมและกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผลการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการของกำนัน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง อปพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาตำบลและหมู่บ้าน สองจุดหนึ่ง ด้านอำนวยการ สองจุดสอง ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย สองจุดสาม ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน สองจุดสี่ ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ สองจุดห้า ด้านส่งเสริมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข สองจุดหก ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ด้านอำนวยการ จัดทำป้ายที่ทำการกำนัน ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน ชื่อคณะกรรมการหมู่บ้าน พร้อมถ่ายรูปป้ายประชาสัมพันธ์ผลงาน จัดให้มีระบบการจัดงานธุรการ จัดทำบัญชีรับจ่าย และการเก็บรักษาเงิน และทรัพย์สินของหมู่บ้าน จัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และการประชุมหมู่บ้านอย่างน้อยเดือนละครั้ง ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้าน ผ่านทางหอกระจายข่าว การติดประกาศในที่สาธารณะต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลโดยทั่วกัน ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย มีการปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายข้อบังคับของหมู่บ้าน สอง นำผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการฟื้นฟูบำบัด จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด สาม มีระบบคุ้มครองดูแลรักษาทรัพย์สินอันเป็นสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน และ สี่ สร้างแนวกันไฟและแจ้งข่าวสารผ่านหอกระจายข่าวหรือวิทยุสื่อสาร ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการวางแผนในการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง ประชุมวางแผนพัฒนาหมู่บ้าน ประชุมทบทวนปรับปรุงแผนพัฒนาหมู่บ้านทุกปี สอง จัดทำหนังสือขอรับการสนับสนุนงบประมาณ สาม ประชุมแผนบูรณาการร่วมกับท้องถิ่น อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจประกอบไปด้วย สาม ด้าน การสร้างความมั่นคงด้านอาหาร การสร้างความมั่นคงทางด้านสิ่งแวดล้อม และการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาตำบลสามผง โดยบูรณาการผู้นำ กลุ่มองค์กรเข้าไปมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้าน ตามหลักสามสร้าง ดังนี้ หนึ่ง การสร้างความมั่นคงด้านอาหาร มีการขับเคลื่อนโครงการปฏิบัติการ เก้าสิบ วันควิกวิน ปลูกผักสวนครัว อย่างน้อย สิบ ชนิดในครัวเรือน มีการอนุรักษ์แหล่งเพาะพันธุ์ปลาลุ่มน้ำสงคราม และการอนุรักษ์ป่าชุมชนเพื่อสร้างแหล่งอาหารให้ชุมชน อีกทั้งยังส่งเสริมกลุ่มอาชีพในการแปรรูปอาหารเช่น ปลาตากแห้ง ปลาร้า ปลาส้ม สอง การสร้างความมั่นคงทางด้านสิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการขยะตามแนวทาง สาม อาร์ Reuse Reduce Recycle และจัดตั้งธนาคารขยะ มีการรณรงค์กิจกรรมหน้าบ้านสวย หลังบ้านสวน ในบ้านสะอาด รณรงค์การใช้ทรัพยากรในบ้านอย่างคุ้มค่า เช่น นำเศษอาหารมาทำปุ๋ยหมักชีวภาพ สาม การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เป็นผู้นำในการปฏิบัติศาสนกิจของหมู่บ้าน และรณรงค์ให้คนในชุมชนเข้าร่วมกิจกรรม มีการจัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจทุกหมู่บ้าน และส่งเสริมการออกกำลังกาย จัดทำแผนสร้างลานกีฬาชุมชนใน สิบหก หมู่บ้าน ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ หนึ่ง น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต พัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพหลัก และอาชีพเสริม ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง ส่งเสริมการตลาด เพื่อกระจายผลผลิต พัฒนาผลิตภัณฑ์ในชุมชน ยกระดับขึ้นเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอศรีสงคราม สาม ประสานเจ้าหน้าที่รัฐ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ให้คำแนะนำการส่งเสริมอาชีพ ประสานเจ้าหน้าที่เข้าฝึกอบรม และศึกษาดูงานนอกสถานที่ เช่น การฝึกอบรมการทำสบู่สมุนไพร และการฝึกอบรมการทำฮอร์โมนไข่ สี่ สนับสนุนส่งเสริมการลดต้นทุนและปัจจัยในการผลิตด้านต่างๆ เช่น เครื่องสีข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยนครพนม ห้า ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานด้านเศรษฐกิจชุมชน พึ่งตนเองในพื้นที่ เช่น การสนับสนุนโครงการเกษตรพอเพียงเพื่ออาหารกลางวัน โรงเรียนชุมชนบ้านสามผง ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุและผู้พิการ หรือผู้ด้อยโอกาส สนับสนุนและส่งเสริมการอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว โดยกำหนดสถานที่เขตอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ในพื้นที่ตำบลสามผง ดังนี้ เขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาตามลำน้ำสงคราม และเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาตามหนองสาธารณประโยชน์ สอง จัดให้มีการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ได้ถูกสุขลักษณะและเหมาะสม สาม พัฒนาหมู่บ้าน ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม ด้านการศึกษาศาสนาวัฒนธรรม หนึ่ง ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสามผง และประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนชุมชนบ้านสามผง สอง ร่วมจัดหาทุนเพื่อสร้าง หอพระไตรปิฎก เจดีย์ศรีบูรพาจารย์ พระอริยเจดีย์ศรีสามผงบ้านสามผง และเจดีย์ศรีบูรพาจารย์บ้านศรีเวินชัย ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม สาม สนับสนุนการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมในตำบลสามผง ด้านที่สาม ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง สามจุดหนึ่ง การดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน สามจุดสอง โครงการส่งเสริมวินัยการออม กับกองทุนการออมแห่งชาติ ในจังหวัด โดยการสนับสนุนของกระทรวงมหาดไทย สามจุดสาม การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สามจุดสี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคม โครงการจิตอาสาพระราชทาน ดำเนินการจำนวน สาม ครั้ง โดยเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมให้จิตอาสาได้ปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่อง เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม และสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ดังนี้ หนึ่ง จิตอาสาพัฒนาปลูกป่าและสร้างครัวชุมชน ณ บริเวณหนองสามผง สอง จิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์บริเวณหอพระไตรปิฎก และกำจัดวัชพืชบริเวณหนองพงโพธิ์บ้านสามผง สาม จิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ บ้านสามผงและบ้านศรีเวินชัย ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ส่งเสริมวินัยการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ ร่วมกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ขยายการรับรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ให้เข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของการวางแผนการเงิน และการออมเงินไว้ใช้ในวัยเกษียณ โดยการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ มีการสนับสนุนของกระทรวงมหาดไทย ในการนี้มีประชาชนในพื้นที่ตำบลสามผง สนใจออมเงินกับกองทุนการออมแห่งชาติ จำนวนทั้งสิ้น หกร้อยสาม ราย การแก้ไขปัญหาในพื้นที่ หนึ่ง ส่งเสริมการลดต้นทุนการผลิต โดยการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ จัดตั้งกองทุนปุ๋ยอินทรีย์บ้านสามผง และทำฮอร์โมนไข่ การป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคม หนึ่ง การค้ามนุษย์ แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย เน้นย้ำให้ราษฎรร่วมกันสอดส่องบุคคลแปลกหน้าที่เข้ามาภายในพื้นที่ โดยเมื่อพบเห็นให้รายงานให้ผู้รับผิดชอบทราบโดยทันที สอง อาชญากรรมในพื้นที่ผู้มีอิทธิพล มีการดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยใช้กลไกการประนีประนอมข้อพิพาทของคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อลดความขัดแย้งและขั้นตอนในการดำเนินการ รวมถึงการติดไฟส่องสว่างเพิ่มเติมในสถานที่อโคจร หรือสถานที่ที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอ สาม การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จัดเวรยามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายรักษาความสงบในการลาดตระเวนและตรวจสอบสถานที่ นอกจากนี้ยังให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติดให้แก่ผู้คนในชุมชน ส่งเสริมให้คิดและกระทำสิ่งที่ดี มีประโยชน์ กล้าพูด กล้าปฏิเสธ ส่งเสริมให้มีการสร้างอาชีพ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการบูรณาการความร่วมมือ ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ภายใต้กลไกคณะกรรมการปฏิบัติงานควบคุมโรค ประจำตำบลสามผง สถานที่จัดเป็น แอล คิว สถานที่กักตัวของกลุ่มเสี่ยง หนึ่ง โรงเรียนสามผงวิทยาคม สอง ศูนย์ศิลปาชีพบ้านสามผงหมู่ที่สิบ สาม ศาลาประชาคมหมู่ที่สิบห้า สี่ ศาลาประชาคมบ้านศรีเวินชัย และสถานที่จัดเป็นสถานที่พักฟื้นของผู้ป่วยหลังเข้ารับการรักษา โรงเรียนชุมชนบ้านสามผง การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีการส่งเสริมวัฒนธรรมการปลูกผักแก่คนในชุมชน เสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร และส่งเสริมวัฒนธรรมการปลูกผักในโรงเรียน รวมไปถึงการบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยความร่วมมือการขับเคลื่อนโครงการ สามผงรวมพลังสร้างสุข บำบัดทุกข์ด้วยชุมชน ท้องถิ่นหนึ่งหมู่บ้าน สามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การใช้และสวมใส่ผ้าไทย คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลสามผง สวมใส่ชุดทีมที่ตัดเย็บด้วยผ้าทอมือลายพระราชทาน ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี โดยช่างทอผ้าในตำบลสามผง ร่วมต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นาชาทิพย์ รุจนเสรี อีกทั้งยังเชิญชวนประชาชนสวมใส่ผ้าไทยในการเข้าร่วมงานบุญประเพณีต่างๆ ในพื้นที่ทั้งในระดับตำบล อำเภอ และจังหวัด ด้านที่สี่ ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัดอำเภอ การพัฒนาคุณภาพทางการท่องเที่ยวและบริการ ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เป็นหมู่บ้านที่เป็นเป้าหมายตามโครงการชุมชนท่องเที่ยว โอท็อปนวัตวิถี กรมการพัฒนาชุมชน จำนวน สาม หมู่บ้าน จากทั้งหมด ห้า หมู่บ้านได้แก่ หนึ่ง บ้านปักยาม สอง บ้านศรีเวินชัย และ สาม บ้านสามผง โดยมีการส่งเสริมชุมชนท่องเที่ยว โอท็อปนวัตวิถี ตามโครงการท่องเที่ยวโดยชุมชน ตามรอยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาล ผนึกกำลังร่วมกับบริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัดมหาชน ณ วัดโพธิ์ชัยบ้านสามผง ตำบลสามผง และพื้นที่เชื่อมโยงบ้านศรีเวินชัยวัดพระเนา และวัดศรีวิชัย อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม
สอง จัดโปรแกรมของผู้ประกอบการชุมชนตามแนวทาง ดีโฮฟ โครงการพัฒนากระบวนการบริหารจัดการชุมชนท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
การขับเคลื่อนโครงการการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดนครพนม มีครัวเรือนที่รับรองจากทีมปฏิบัติการตำบลสามผง จำนวน เจ็ดสิบแปด ครัวเรือน และจัดตั้งทีมพี่เลี้ยงตำบลสามผง จำนวน สิบหก ทีม การขับเคลื่อนแนวทาง เขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ ตำบลสามผง มีผู้สมัครเข้าร่วมการขับเคลื่อนแนวทาง เขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ จำนวน สิบเจ็ด ราย รวมทั้งสิ้น สี่สิบสี่ ไร่ ดังนี้ หนึ่ง ประเภทหน่วยงาน องค์กร สถาบันการศึกษา จำนวน หนึ่ง แห่ง คือบ้านสามผงหมู่สิบ จำนวน เก้า ไร่ สอง ประเภทบุคคลทั่วไป จำนวน สิบหก ราย รวมทั้งสิ้น สามสิบห้า ไร่ การรักษาความสะอาดของบ้านเมือง การจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่เป็นประจำทุกเดือน ตามนโยบายและข้อสั่งการของนายอำเภอศรีสงคราม เพื่อพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ต่างๆ ในแต่ละหมู่บ้าน ทั้งที่สาธารณประโยชน์ ที่ว่างเปล่า ที่สาธารณะที่ราษฎรในหมู่บ้าน ใช้ทำกิจกรรมร่วมกัน ให้เรียบร้อย สวยงาม สะอาด ปลอดภัย และน่าอยู่ โดยอาศัยความร่วมมือจากราษฎรในแต่ละหมู่บ้าน พัฒนาพื้นที่ของตน เพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีในชุมชน รู้จักการทำงานเป็นกลุ่ม เสียสละเวลาส่วนตัว เพื่อประโยชน์ส่วนรวม รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผู้นำชุมชน ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งสามแห่ง ได้แก่ สามผง บ้านแค และปากยาง รวมถึงอสม.ทุกหมู่บ้าน รณรงค์ประชาสัมพันธ์แบบเข้าถึงทุกครัวเรือน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และความสำคัญในการฉีดวัคซีน ผลงานการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ตำบลสามผง มีอยู่สองกลุ่มเป้าหมายด้วยกัน กลุ่มประชากรอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และผู้สูงอายุโรคเรื้อรัง หญิงตั้งครรภ์ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป
ด้านที่ ห้า ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนันมีดังนี้ การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ คอยอำนวยความเป็นธรรม สร้างความสมานฉันท์และความสามัคคีให้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่รับผิดชอบ รับฟังปัญหาและนำความเดือดร้อนแจ้งต่อส่วนราชการ เพื่อแก้ไขช่วยเหลือเยียวยา และดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยปลอดภัยให้แก่ราษฎร ให้การส่งเสริม สนับสนุน ประสานหรืออำนวยความสะดวกให้แก่ราษฎรในการติดต่อขอรับบริการกับส่วนราชการ ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น อบรมหรือชี้แจงให้ราษฎรมีความรู้ความเข้าใจในข้อราชการ กฎหมาย ระเบียบแบบแผนทางราชการ แจ้งให้ราษฎรให้รับความช่วยเหลือในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ราษฎร ให้ราษฎรปฏิบัติตามกฎหมาย รวมทั้งปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอื่นๆ ตามที่ทางราชการ หน่วยงาน กระทรวงทบวงกรม หน่วยงานอื่นๆของรัฐ ผู้ว่าราชการจังหวัด และนายอำเภอมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้านและตำบล มีการบูรณาการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆ ในการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทที่เกิดขึ้น ทั้งข้อพิพาทระหว่างราษฎร และราษฎรกับรัฐ โดยอำนวยความสะดวกให้แก่เจ้าหน้าที่ และคอยอำนวยผลการดำเนินงานแก้ไขข้อพิพาทนั้นๆ รายงานต่อคู่พิพาท ทั้งนี้ยังคอยควบคุมลูกบ้านให้ปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการและกติกาของหมู่บ้านที่อยู่อาศัยเพื่อความสงบสุข ประชุมลูกบ้านเป็นครั้งคราวเพื่อแจ้งข้อราชการและประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าว และนอกจากนี้ยังมีการประสานงบประมาณเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้าน ตำบล ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้านที่ หก ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษอื่นๆ มีดังนี้ ผลงานดีเด่นที่ได้รับรางวัลจากการน้อมนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการในพื้นที่มีดังนี้ หนึ่ง ได้รับโล่รางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดนครพนม บ้านสามผง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลงานดีเด่น หมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับจังหวัด เขต และภาค มีผลงานดีเด่นดังนี้ หนึ่ง ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศระดับเขตในเขตตรวจราชการ กรมการปกครองเขต สิบเอ็ด สอง ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านดีเด่น จังหวัดนครพนม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สาม ได้รับรางวัลชนะเลิศหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง จังหวัดนครพนม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันเกิดจากความร่วมมือการบูรณาการภาคีเครือข่ายในการพัฒนากลุ่ม องค์กร ผู้นำชุมชน ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ผลงานดีเด่น ชนะเลิศหมู่บ้านต้นแบบการจัดการสารสนเทศเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับเขตตรวจราชการ กรมการพัฒนาชุมชนเขต สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม